ข่าวต่อไปเจ็บจนจุกหนุ่มสักลายเจอสายไฟพันแฮนด์รถหงายท้องกลางถนน เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำภายในซอยประชาอุทิศ สามสิบสาม และภายในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย จึงเร่งรัดจัดกำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที เมื่ออาสาสมัครมาถึงที่เกิดเหตุ พบเหตุเกิดภายในซอยประชาอุทิศ สามสิบสาม ใกล้เคียงปากซอยแยกย่อยซอยที่ ห้า ถนนประชาอุทิศ แขวงบางมด เขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร พบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย ทราบชื่อต่อมา ชื่อนายปรัชญาตากรวด อายุ สามสิบ ปี อยู่ในสภาพนั่งอยู่หน้าร้านตัดผม มีอาการมึนงง และมีบาดแผลถลอกตามร่างกายหลายแห่ง ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟไอ สีบรอนเทา ทะเบียน สอง ขอไข่ ทอผู้เฒ่า หนึ่งเก้าศูนย์ห้า กรุงเทพมหานคร ในสภาพล้มตะแคงคว่ำอยู่กับพื้นถนน อาสาสมัครจึงรีบให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น แต่เนื่องจากผู้ได้รับบาดเจ็บอาการดีขึ้น จึงไม่ประสงค์ที่จะไปโรงพยาบาล จากการสอบถาม นายปรัชญาตากวดผู้ได้รับบาดเจ็บกล่าวว่า ตนกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์จะไปธุระภายในซอยประชาอุทิศ สามสิบสาม เมื่อขับขี่มาถึงจุดเกิดเหตุดังกล่าว อยู่ๆสายไฟก็หล่นลงมา แล้วมาพันเข้ากับแฮนด์รถจักรยานยนต์ของตน จึงทำให้ไม่สามารถที่จะบังคับรถได้ และตอนนั้นก็ตกใจด้วย จึงเสียหลักล้มคว่ำลงกับพื้นจนได้รับบาดเจ็บ เบื้องต้น อาสาสมัครได้นำสายไฟดังกล่าวม้วนเข้าด้วยกัน แล้วนำไปไว้ขอบทางริมกำแพงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ และยังไม่ทราบสาเหตุว่าสายไฟดังกล่าวได้ขาดลงมาได้อย่างไร ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอีกครั้ง แต่ยังเคราะห์ดีที่ได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อย ยังไม่ถึงกับต้องสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน แต่อย่างไรแล้วต้องวอนให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยเร่งแก้ไขด้วย อย่าปล่อยให้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นอีก เพราะคงไม่มีใครอยากจะเจ็บตัว และเสียชีวิตจากเหตุการณ์แบบนี้อย่างแน่นอน
กลางถนนเลยครับพี่
อ่า แล้วแล้วยังไงต่อ คือพี่ขับมาขับมาดี
ขับมาเฉยๆครับสายไฟมันอยู่กลางถนนไม่เกี่ยวแฮนด์เลยครับพี่เพราะสายไฟมันร่วงมาพี่
เออ อยู่ดีสายไฟมันร่วงลงมา แล้วเกี่ยวแฮนด์รถพี่เลย
ครับ
พี่ก็ล้มเลย
สายไฟมัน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 อยู่กลางถนนอยู่แล้วครับพี่
อยู่กลางถนนเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
ไม่ตอนพี่เอาเตียงมาให้บ้านมิ้นปะกี้นี้ยังไม่มีเลย
ฮัลโหลน้อง บอก บอกไอ้ น้องพี่ดิวออกมาเอาของหน่อยได้ไหมตรงหน้าซอยเลย